AIS เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นบริษัทธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งกำลังจะครบรอบ 30 ปีในวันที่ 1 ตุลาคม ในวันนั้นเป็นแค่บริษัทห้องแถวนะครับในตลาดราชวัตร 30 ปีผ่านไปเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศ เป็นบริษัทที่ Market Cap ใหญ่อันดับ 3 ของตลาดเมืองไทย
คุณสมชัยเป็นคนที่เปลี่ยนงานที่รับผิดชอบบ่อยๆครับมีข้อดีข้อเสียอะไรของการได้รับงานใหม่ๆ
ข้อเสียอย่างเดียวที่เวลารับงานใหม่เนี่ยก็จะต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ท้าทายแต่สำหรับผมมองแล้วเนี่ยกลับมีข้อดีมากมายมหาศาลทุกครั้งที่ผมย้ายงานมาเนี่ยนะถึงแม้จะต้องเรียนรู้ใหม่แต่ทุกการเรียนรู้ใหม่เนี่ยจะเพิ่มประสบการณ์ให้เราโดยเราไม่รู้ตัวนะครับผมเป็นโปรแกรมเมอร์มาผมได้ประโยชน์จากการเป็นคนที่คิดแบบ logic นะครับผมไปทำธุรกิจสัมพันธ์ผมรู้จักพี่ๆเยอะแยะมากมายในวงราชการพอผมมาทำบริการเสริมเข้าใจเรื่องของผู้บริโภคผมเลย encourage ให้คนรุ่นใหม่ๆอย่ายึดติดอยู่กับงานเดิม
ช่วงที่เข้ามาช่วงนั้นเป็นช่วงที่การแข่งขันค่อนข้างรุนแรงมาก
ต้องยอมรับนะครับเรามีคู่แข่งตอนนั้นที่แข็งแรงก็คือ DTAC เราก็ต้องใช้จุดแข็งใช้ความเป็นตัวของตัวเองเราเนี่ยแข่งกันผมชื่นชมคู่แข่งทั้งต่อหน้าและลับหลังตลอดเวลานะครับเพราะว่าคู่แข่งคือกัลยาณมิตรของเราทำให้เราแข็งแรงขึ้น
น้องอุ่นใจนี่คือลูกของคุณสมชัยแท้ๆเป็นคนคลอดมากับมือตอนนั้นคิดยังไงครับถึงทำน้องอุ่นใจขึ้นมา
อย่างที่ทราบนะครับว่า AIS เองเนี่ยเราแข็งแรงเราเป็นเบอร์หนึ่งมาโดยตลอดแต่เราเองเนี่ยไม่เคยชะล่าใจเรามีการ survey กับลูกค้าตลอดเวลาพบว่าแบรนด์ AIS เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แข็งแรง มืออาชีพ professional มากๆแต่ว่าแก่ approach ยากและอนาคตเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นต่างๆเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องเข้าถึงตรงนั้นเราก็กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรยังไงทาง Matchbox เนี่ยมาเสนอไอเดียต่างๆให้เราเกี่ยวกับตัวน้องอุ่นใจขึ้นมาผมเห็นผมก็ชอบทันทีเลยปรากฏว่าหนังเนี่ยเราออกไปครั้งแรกนะฮะเป็นที่โดนใจแล้วเราไปวัดเนี่ยแบรนด์มันดีขึ้นเยอะเลยสิ่งที่ผมบอกทีมอยู่ตลอดเวลาตอนผมทำนะฮะนักการตลาดทั่วไปเนี่ยชอบทำงานแบบสร้างสีสันพอติดแล้วโอ้ดีใจแล้วแล้วก็จะหยุดและลืมไปสร้างของใหม่ๆผมอยากทำให้มันต่อเนื่องโดยตลอดทำให้มันมีชีวิตโดยตลอดช่วงประมาณปี 55 หรือตรงนั้นเนี้ย AIS เนี่ยจำเป็นต้อง rebrand ตัวเองอันใหม่สีเขียวผมก็ไม่เห็นมีปัญหาเลย
นอกเหนือจากเรื่องของน้องอุ่นใจแล้วมีอันหนึ่งที่เป็นอาวุธของ AIS คือเทเลวิส
อย่างที่ทราบนะครับว่าเราเองเติบโตมากับเทวิสตั้งแต่แรกๆพอถึงจุดหนึ่งบริษัทเติบโตมากๆนะครับเราเองเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยกำลังเงินด้วยอะไรต่างๆของเราและหลายค่ายก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่จะทำเองแทนที่จะต้องมี partner วันนี้เราเองก็ยังยืนยันนะครับในเรื่องที่จะเติบโตไปกับ partner อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็นจุดแข็งมากๆของ AIS และไม่ใช่เฉพาะ AIS หรือเทเลวิสอย่างเดียวนะครับในการประกาศวิสัยทัศน์ของเราในหลายๆเรื่องเราประกาศอยู่ตลอดเวลาว่า AIS เนี่ยนะฮะจะทำในเรื่องที่เราชำนาญเป็น Digital Infrastructure ให้กับไทยเสร็จแล้วไอ้ส่วนที่เหลือนะฮะเราอยากเปิดให้ partner ทุกคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ
มันมีคำหนึ่งที่คุณสมชัยพูดบ่อยมากหลังจากขึ้น CEO คือว่าถ้าผมเป็นได้คนอื่นก็เป็นได้ AIS ให้โอกาสทุกคน
สิ่งที่ผมดีใจเนี่ยไม่ใช่เพราะผมเป็น CEO นะฮะ CEO AIS เนี่ยทุกทรมานและลำบากมากนะครับเป้าเยอะมากกำไรเยอะมากต้องทุบตีกว่าจะได้อะไรออกมาสิ่งที่ผมดีใจก็คือว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ได้ประกาศให้ข้างนอกรู้นะครับว่า พนักงานธรรมดาธรรมดาอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความขยันมีความซื่อสัตย์มีความพัฒนาตัวเองมีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานนะก็สามารถมีโอกาสขึ้นเป็น CEO ได้และนอกจากถัดจากตัวผมเห็นรุ่นน้องๆเนี่ยฮะซึ่งเก่งกว่าผมอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วันนี้องค์กรของ AIS เนี่ยจะเป็นองค์กรมืออาชีพที่ใครๆก็ตามสามารถเป็น CEO ได้ถ้าคุณมีความตั้งใจในการทำงานจริงๆความคิดของผมเนี่ยอาจจะแตกต่างกับคนรุ่นใหม่ผมไม่เคยเห็นนะฮะผู้ประสบความสำเร็จในโลกนี้จะเป็นมหาเศรษฐีหรือจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจะทำงานแบบเบาๆและสามารถประสบความสำเร็จแจ็คหม่าเอ่ยสตีฟจ็อบส์เอ่ยอะไรทุกคนทำงานหนักหมด
หนังสือเล่มนี้นี่คุณสมชัยพูดถึงเรื่องของปรัชญา3คำทุกบทเนี่ยจะใช้คำ3คำตลอดนะครับแล้วก็เป็นปรัชญา3คำที่คุณสมชัยใช้ในการบริหารงาน
น้องๆที่อยู่ใน AIS เนี่ยจะรู้นะครับเวลาผมพูดหรืออะไรต่างๆให้นโยบายให้อะไรต่างๆเหล่านี้เราจะพูดถึง3ข้ออยู่ตลอดเวลาผมเชื่อว่า3ข้อเนี่ยเป็นอะไรที่พอดีพอดีนะครับ
จำง่าย
จำง่ายนะครับจะเอาไป implementation ได้ดีตั้งแต่วิธีคิดในการทำงานของผมจะต้องทำยังไงผมก็ต้องบอกว่าผมต้องขยันผมต้องซื่อสัตย์ผมต้องพัฒนาตัวเองพนักงานในบริษัทเราเนี่ยมีคนเยอะแยะมากมายอย่าง AIS มีคน 12,000 คน เราจะแยกระหว่างคนเก่งกับคนไม่เก่งยังไงเพราะทุกคนบอกว่าตัวเองเนี่ยเก่งหมดผมก็เลยเปรียบเทียบกับพนักงานขายพนักงานขายเนี่ยมีอยู่ได้3แบบ order taker ไอ้พวกนี้ง่ายเป็นเซลล์ก็จะไปดู shelf ว่าของของเราขาดหรือเปล่าเอามาของมาเติมให้มันเต็มจะได้ขายได้นะส่วนอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของ salesman salesman ก็อาจจะมีทักษะมีลีลาเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยแต่ส่วน partner ก็คือว่าเราไปร่วมคุยกับเขาคุยกับเจ้าของเพื่อให้เจ้าของเนี่ยสามารถมาร่วมทำอะไรกับเราให้เพิ่มเติมขึ้นให้ธุรกิจหรือสินค้าของเราที่จะไปขายเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นถ้าคุณจะเป็นคนที่เด่น จนเขาไว้ใจคุณจะต้องเป็น partner ให้ได้
คือทุกคนในชีวิตจริงเนี่ยมันต้องเผชิญวิกฤตมันต้องแพ้บ้างมันต้องรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่แย่ๆมันเป็นยังไง ช่วงวิกฤตของคุณสมชัยที่ผมเห็นอันนึงของการทำงานอันนึงคือตอนที่ประมูล 4G ใช่ไหมครับแล้วไม่ได้ครั้งแรกนะครับ
AIS เองเนี่ยเป็นองค์กรที่ให้บริการทางด้าน mobile คลื่นความถี่เนี่ยเป็นความสำคัญมากๆเราเติบโตมาจากคลื่นความถี่ที่จำกัดมากคลื่น900เรามีแค่ 17.5 งั้นในตอนที่ประมูลคลื่นความถี่เนี่ย AIS เองก็จะต้องเอาคลื่นความถี่มาให้ได้ถ้าหากว่าเราประมูลคลื่นความถี่นี้ไม่ได้เนี่ยนะเราก็จะเสียลูกค้าไป10ล้านคนแต่วันนั้นนะพวกเราถ้าอยู่ในวงการจะตามนะฮะเป็นการประมูลที่แบบมหัศจรรย์พันลึกจนกระทั่งผมต้องถอยวันนั้นเป็นวันที่เรา fail ที่สุดนะครับ fail ที่สุดแต่ว่าเราเนี่ยไม่เสียใจเลยนะคิดดีมีหวังปล่อยวางเฮ้ยอย่าไปเสียใจ ชีวิตต้องมีทางออกด้วยเหตุการณ์วิกฤตตรงเนี้ยทำให้ integration ทั้งองค์กรเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆมากในการที่มาช่วยกันทำให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ คนถามผมนะครับว่า เคล็ดลับของการเป็น CEO ที่ดีคืออะไรผมบอกคนสำคัญมากที่สุดก็คือต้อง communicate เป้าหมายนะฮะให้น้องๆ เข้าใจงั้นผมจะทำเรื่องของ communication เนี่ยเยอะมากผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่า AIS เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะไม่ใช่เพราะเรามีเทคโนโลยีดีกว่าไม่ใช่เพราะเรามีเงินแข็งแรงนะครับแต่เพราะเรามีคนที่มีคุณภาพนะครับมีคนที่ทุ่มเทมีคนตั้งใจและนี่เป็น DNA ของ AIS จริงๆนะครับ
หลังจากที่ประมูล 4G มาถึงตอนนี้อยู่ในยุค 5G แล้วนะครับคุณสมชัยบอกว่าวันที่ประมูล 5G เป็นวันที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิต
อย่างที่ผมเรียนว่า AIS เองเป็นองค์กรที่เป็นเบอร์หนึ่งแต่ทำงานด้วยความยากลำบากเพราะอยู่ภายใต้ resource ที่มีจำกัดและอีกต่อไปเป็นยุค 5G คลื่นความถี่มีความจำเป็นถ้าหากว่าผมสามารถหาจัดสรรคลื่นความถี่ที่พอเพียงให้เขาทำงานได้อย่างเต็มความสามารถในอนาคตก็จะเป็นความสุขของผมนะครับและการประมูล 5G ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถทำเป้าได้ตามนั้นนะครับ
คน AIS ก็ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีอายุเพราะว่าแต่ละคนทำงานกับ AIS ยาวนานแล้วก็มีคลื่นลูกใหม่เข้ามาคุณสมชัยใช้วิธีการไงผสมผสานสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันครับ
วันผมขึ้นเป็น CEO วันแรกเมื่อปี 57 เนี่ย 99% ในบริษัทเนี่ยรักผมแน่นอนผ่านไป 6 ปีผมว่าเหลือแค่ 80% อีก 20% นะครับที่รักผมน้อยลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจะเป็นเพื่อนฝูงที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาทั้งสิ้นนะครับแต่เราต้องคุยและ communicate กับเขาตรงๆนะครับว่าโลกยุคใหม่เนี่ยมันต้องปรับตัวนะครับถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยเราก็ไปไม่ได้ผมก็ต้องรับคนรุ่นใหม่มาไอ้คำว่าคนรุ่นใหม่ของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าคนอายุน้อยนะครับอย่าเข้าใจผิดถือว่าเป็นคนอาวุโสที่ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ดังนั้นมันก็ต้องผสมผสานระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยให้สามารถทำงานได้ถ้าเราไม่ทำนะฮะอาจจะมีคนรักผม 99% แต่บริษัทอาจจะไปไม่รอด
คุณสมชัยทิ้งท้ายในบทสุดท้ายของหนังสือว่า The Future is Yours ตั้งใจจะสื่อความหมายถึงใครครับ
ทุกคนนะครับประชาชนคนไทยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับตัวในโลกของ Digital Disruption นี้นะฮะโลกอนาคตความเจริญของเราความอยู่รอดของประเทศมันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่พวกเราทั้งนั้นเองเราเองก็มีรถแบบนะครับเราจะเป็นพี่ใหญ่ในการวางและช่วย environment ไม่ว่าจะเป็นข้างบนก็คือภาครัฐบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้างล่างคือผู้บริโภคต่างๆให้เข้ามาอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำจริงๆ